พี่น้อง นางสิเอิ้น สอบเงิน เอิ้น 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 ตอบ สอบเงิน แม่อยู่พี้ลูก แม่อยู่พี้ สอบเงิน โอ้ย บ่ย่างมาเนาะ ใส่หมู่ย่างไปมันก็ไกลเนาะ เอามากินข้าวลูก มากินข้าว มากินข้าวแล้ว มาพี้ มาพี้ โอ้ย มาพี้ลูก มาพี้ มาพี้ สอบเงินสอบทองมาพี้ลูก มาอยู่ฮ่มพี้ แม่ก็ฮ้อนแดดเลย มา ข้าวดู แน่ เอาหอมแก้มแม่ก่อน หอมแก้มแม่ก่อน หอมแก้มแม่ก่อน เออ เอาหอมแก้มแม่ก่อน สอบเงินหอมแก้มแม่ก่อน นี่หอมแก้มแม่ เออ อ่ะ ยกขึ้น ยกมือขึ้น ขอบใจ ขอบคุณเร็วๆ ยกมือขึ้น โอ้ย จะเป็นทุกสอนยากสอนจิต เอา ยกมือขึ้น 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 แม่บอกว่ายกมือขึ้น ยกมือขึ้นนั่นนี่ นั่นนี่ จะเหยียบโทรศัพท์แม่แตกนะ แม่สิปล่อย 500 อยู่ดอก ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ยี่บุญเอาปั้นข้าวให้ก็ชุบเพิ่นสิได้กินข้าวแลงอยู่บ่ ให้ไปปั้นบักใหญ่ๆ ผู้ชายมาตอมนะพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นแฉเป็นสาวซ้ำน้อย ผัดชูอย่าหีเขียวคือแม่เด้อลูกเอ้ย ผู้ชายมาเผา ง่วงพญาเลิน ผู้ชายมายืนเผาพวกนางนะพี่น้องเอ้ย ให้แม่เลี้ยงแต่สุเจ้าก็อย่าให้แม่เลี้ยงหลาน แม่บ่ทันได้เฒ่าอยากเลี้ยงหลานลูก แม่บ่ทันอยากได้อยากเลี้ยงหลาน เข้าใจอยู่ ในผู้ชายก็มาฮอดหม่องแล้วพี่น้องเอ้ย หยุด ลูกเขามีพ่อมีแม่บักปอบ มึงจะมันดมกี่เขานั่นนั่นบ่ฮะ ผู้ชายมาเผา เห็นบ่พี่น้อง ผู้ชายมาเผา ผู้ชายมาเผาพวกนาง แม่บอกให้ยก โอ๊ย เหยียบตีนแม่ โอ๊ย อีปอบมึง โอ๊ย ตายแล้ว หัวปกติก็สิเปิก เอ้า นี่มะกอกนี่ชินำ กินแล้วละไปเด้อ เบิดแล้วพอเด้อ เบิดแล้วพอ ไปหาเลาะ แต่ว่าห้ามไปแตะผู้ชายมา นะ บ่เอา เออ เบิดแล้ว หมดแล้ว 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 ไปลูก ไป เบิดแล้ว แม่เบิดข้าวในมือแล้ว เบิดแล้ว ได้กินเบิดแล้ว ไป ไปหาเลาะ หาเลาะบัดนี้ เออ ไปพุ้น ไปนำหมู่พุ้น นั่นเด้พี่น้อง เว้าง่ายๆ ลูกเต้า เออ ลูกสาวนางนะคะ เว้าบ่ได้ยาก เอิ้นก็แม่นมาจ้า เอิ้นก็แม่นมา สิง ปิงสิงหางสิงกิโลเอ๋ย กิโลเอ๋ย เป็นเขยแล้วบ่ เฮ้ยแล้วบ่ เป็นเขยพี่น้องทางสายฝั่งลาว ไอ้ยะ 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 เอายังมาพี่ เอายังนี่ นี่ น้ำแซ่บๆ เอา มาเอา ย่างมาดู ย่างมาดู อาริส ย่างมาพี่เร็ว มาพี่ มา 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 มาพี่ เอา เอา <coughs> เบิ่งเด้อสิ นางสิกะมาบ่ เฮ้ย ไว เอานี่ เอา มาย่างดีกว่า ย่างให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ เฮ้ย ไว <laughs> ไม่ไหว ย่างดู
เด็กกินเด็กเบิ่ง มาพี่ลูก
สะบัดนี้ สะ
ตดบัด
สวัสดีจ้า ขึ้นไปเล่นไปนี่นะ เฮ้ย เงินก็บ่ทันได้แลก <laughs> เงินก็บ่ทันได้แลก มา มา ย่างมาให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ โอ้ย ก้นขีดเจ็บเด้ เจ็บเด้ เจ็บเด้
ได้หยังวะ ทิ่มๆ นะ ทิ่มเนาะ ลูกอิ่มแล้วเนาะ เปื้อนเนาะ ทิ่มเนาะ
พี่ เอาตัวใหม่ มา
พี่มา เอาน้ำเถาพี่ลูก ลูก
ลุก
ย่างบ่ได้นะคะ สูง
<laughs> สูงยาว เฮ้ย เฮ้ย สิพากันไปสวรรค์พี่น้อง
ไปเอามาดู
สิพากันไปเล่นสวรรค์นะเขต สิพากันไปเล่นเมือง เซากินจ้องใจนี่
ไม่ เขาสิไป อันนี้สิมาซองกิน อยู่เฮ็ดหยังเด้ อยู่กะเงาง้อยอยู่
ส่งบักเท่ๆเนี่ยเพราะว่าคายาวได้ใช่ได้ใช่สนุก เอามาแกะให้มา
ตรงมัน งามก็
ไปยิบขามันขึ้นบ้าง ทกนะแม่
เจ๊
ใช่อันนั้นแล้ว
เจ๊
แม่เตียงคล้องให้บ่ลูก
ย่างปิ้งชิงปิ้งชิงเดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็แล่นบ่ได้อยู่ซื่อๆแล้วบัดนี้ขังไว้
ป้าแล้ว ห้องเครื่อง
หอมหอม
หอมแก้ม
เอาแพงใหญ่ๆเร็ว
แพงแพงแพง
แพงไปเถาเร็ว
ไผมาตะกี้ไผมาเห็นแวบแวบแวมแวม พ่อใหญ่มาบ่ ปู่มาบ่
ปู่มา
ปูมาหายสักกายไปย่านเขา
โอเคสบายดีเร็วสบายดี โอ้โหโอ้โหนั่นใครอยู่ในกล่องนั่น มายิ้มมา มาช่วยไปถามเราไปนั่นนะ
ยิ้มยิ้มโอ้ยแขกกำลังไปเจ๊ะพี่น้อง
เขียวอันทั้งเทิงกับทั้งลุมเนี่ยเห็นไหม
ยิ้มยิ้ม
เขียวทั้งเริ่มทั้งเทิงกับทั้งลุมน่ะออกเชิงกันมานี้ตัดหย่ำเขียวเจ้าของแกะแกะแกะมันเชิงกัน
ไปใช้ ไปใช้
ไม่ใช่
สิไปใช้
นางสิไปเล่นน่ะ อืม
อย่าลืมเด้อหมวกแดงนะ
อยู่เทือนได้ เปิดหูเปิดตาเนี่ย
มาลูกมา
ออกมา
เอาค่ะ
ออกมา
ไปก็ได้
ไปไป
มามาแม่อุ้มมา
ทุบออกบนบ่อน
จุกจุกเอามามันเลยจุก
จุก
อ่ะยืนยืนเถอะออกมาบ่อน
สิไปเที่ยวในเมืองเลยจ้าโอ้ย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 หัวพาดเลี่ยมซับ แต่งแงงแต่งแงงได้เดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ย
อุบกัน
พาเห็นอยู่
ย่างตั้งแต่พี่ฮอดครัวผู้
นั่นนั่นนั่น
ย่างแต่พี่ฮอดครัวผู้เด้อพี่น้องกลับไปกลับมา
เอาขึ้นนั่งขาซะเอา แดดลงขาน่ะ แดดลง
หาบอกหาบอกหาบอก อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ ขี่นั่นบ่ ขี่รถนะ ฮะ ขี่นั่นนี่ ขี่นั่นนี่ เอาเพลงใหญ่ก่อน เพลง โอ้ย มีแฮงเด้ มีแฮงเด้ โอ้ย ซื้อขนมมาฝากแม่ใหญ่เด้อ ซื้อขนมมาฝากแม่ใหญ่เด้อ ขนม ได้ยินอยู่ ไป ได้ยินอยู่ ซื้อขนมมาฝากพ่อใหญ่เด้อ เด้อ เด้อ ได้ยินบ่ ได้ยินไหมจ๊ะเอ่ย เริ่มรู้จักของตัวเองแล้วพี่น้อง บ่ได้อยู่ซื่อ สิตกเขาลอยปอกลงนี่ โอ้ย เพิ่นสิเข้ามาเขย่าเขย่า โอ้ย เอ้ย มันสิลงใช่
<laughs>
ไปไป ช่วยแม่เฒ่าไปลูกไป
ไปไป
เอา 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 เอา
หมวกด้วยค่ะ
<laughs>
ติดไม่ใช่หมวกแดงมันเลยค่ะ สบายดี
สบายดี บ๊ายบาย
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 ให้แม่เฒ่าอุ้มบ่
ม่วนๆ เด้อ เที่ยวเพื่อเด้อ
ไปเข้าใจดอก
ไปเลาะเพื่อแม่ใหญ่เด้อ
จะไว้นะแค่ไปเลยทางบ่ ม่วนบ่
ถามว่าอยากไปไหม ไปไหม ออกไปนากับพี่น้องเอ้ย เบิ่งในความแตกต่างจากกับยามนาเนาะ จากกับน้ำฝนก็สิแห้งแล้ง แห้งกุดๆ เลยบัดนี้ คันยามนี้ยามแลงบอก ใจบ่อยากไปไสแล้วพี่น้อง ขับมอไซค์ไปมันขี้ฝุ่น แต่ออกบ้านเข้ามานี่ก็ยัง ยากแหละ ยามนาบัดขี้ตม ลูกนางก็จะไปหาไสบุนี่ หาคนพาคนหญ้าเข้าสวนก่อนพี่น้องเอ้ย หาผักกดหญ้าผักกาดหิน แต่บ่ฮู้อันนี้มัน สิออกหรือบ่ออกได้ไง เป็นด้วงเป็นบ่งเป็นแมงไปเลย ผักกาดดอกสงสัยบ่ออกบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยเนี่ยออกต้นสองต้นนึง สิขุดซับปลูกใหม่อยู่ แต่คะน้านั่นน่ะออกหลาย คะน้า ออกหลาย คะน้าไปออกหลายๆพี่น้อง ปลูกแล้วเลาะแท่นี้ พอบ่งจะสิแกะ ไปหาในอัน ถั่วมาปลูกเลาะ เลาะนี่ พวกเขาเจ้าปลูกก่อนเขาเจ้าก็ได้ขายอย่างเช่นบ่อเอื้อเนาะ ได้ขายจ้ะ อันนี้ก็ปลูกพอได้กินนะบ่ได้ขายได้ขายได้พี่น้องเอาหมักถั่วคุณแม่ปลูกกันนะของ ผักบุ้ง ผักบุ้งสามนานพุ่นเด้อพี่น้องนะ อันนี้ก็บ่ได้เอาพุ่นมาใส่ของนาง มะเขือเป็นหมากเลย สิหาเบี้ยมาจิ้มใส่ไม้อยู่ ได้ในมันลง สิเอาในมันขยายออกกัน เรียกตัวนางปลูก บ่งามก็ช่างมัน ทุกในผักในหญ้า พัดเงินยังอยู่นี่ สองคนยังไงอะ สวัสดิ์กับโม อ่ะ พี่น้องจ๋า มันลาพาจากกันเด้อจ้า คืนขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วเด้อ สวัสดีจ้า สบายดี